พงพังเสือด่างพงพงพง อุ้ย
เว้ย
เอาเว้ย พี่น้อง นางฟ้าล้วนๆเลย เอาอันยำๆยำๆที่เห็นบ่อนๆนี่แม่นางฟ้าบ่ เอาเว้ยพี่น้องบานแรกแหกมัน เอาเว้ย น้ำลงก็นี่ปลากระแยงนะโอ้ยเอาแม่เอาแม่นั่นปลาคออีหลีบ่
ยัง ปลาโด
วายก็ว่ามันปลาคอ พี่น้องเอ๋ย ว่าอยู่ปลาคอยังคือสิวืดวาดแท้ ลูกมันมาแม่มันมาซะแล้วเนาะ นั่น
โว้
อุ้ย
สุด
อุ้ยพี่น้อง <laughs> เฮ้ย อุ้ย อีสูนี่ตายง่ายๆเลยบ่ต้องเอาขึ้นโคกยาก ข้าหัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยตักง่ายๆ ดีครับพี่น้อง มาค่ำอีกแล้ว แต่ว่ากับบ่ปานใดดอกประมาณ 4:30 5 โมงไป 5 โมงไปเฮือท่านหอดเนาะ
หอด6 โมงแห้ง
บ้าต่อดอกประมาณ 4:30เด้
ออกมา4 โมงครึ่งหลาย5 โมงกว่า
โอ้เฮามายืนโซกับเพิ่นข้าวหนึ่งดูเนาะ เอาพี่น้องบ่เว้าโดนเด้อบัดนี้ อันนี้ก็มาอยู่สะดุ้งอยู่ ห้องน้ำเค็มใหญ่แม่นบ่ ห้องน้ำเค็มใหญ่หม่องที่สิลงพุ่นปกติสินี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเค็มขึ้นไปพี่ ขึ้นไปทางหนองเตาเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปผมก็สิฮู้ ครับพี่น้องบ่เว้าดูดอกอุปกรณ์เอามากะ2 เส้นครึ่งพี่น้อง2 เส้นครึ่ง9 ศอกพุ่นเด้นี่ ทำมารุ่นปามกันพี่น้องไปเลยนะครับเนาะใส่ทีมงานเดี๋ยวมันสิคำก่อนพี่น้องไปรุ่นกันครับ นี่ครับทีมงานกำลังใส่ลืมให้เบิ่งทีมงานนะ
โอ้ สวัสดีครับ โอ้ย น่ายัง
ค่าอันนั้นเพิ่นนั่นดี
ลงได้อยู่เนาะ
เดินได้ลงได้อีกเหรอพี่น้อง อือหือหอยจูบหลายๆพี่น้อง
มันลงได้
อยากมางมอยู่เลยเนาะ
หันก็ลงได้อยู่
พงพังเสือด่างพงพงพง อุ้ย
เว้ย
เอาเว้ย พี่น้อง นางฟ้าล้วนๆเลย เอาอันยำๆยำๆที่เห็นบ่อนๆนี่แม่นางฟ้าบ่ เอาเว้ยพี่น้องบานแรกแหกมัน เอาเว้ยเอาให้ภายในให้ยายลองบ่ เอาของจุ่มน้ำ เอาลอยเลยก็ได้เพราะน้ำมันนิ่งอยู่
เอาอย่าพึ่งถือไปสักก่อน
ครูตุ่มเพิ่นชวนเฮาย่างมันสิย่างมันย่างได้ล่ะไป
บ่ได้น้ำเลิกค่ะ
บ่เว้าถึงมันได้อยู่เดะนี่แต่หมายถึงว่าคันคิดคันมันบ่ล่มแหม
เพียง ข้อเพียงหยังพุ่น
เว้าถึงคันมันบ่ล่มนะ
ย่างจั่งใดบ่ได้เดะ
มีบ่ เอาบาทเดียวแล้วเลย ตัวหนึ่งพี่น้อง
ทันได้มาเนาะ
บ่มันตื่นเร็วบ่ปลานี่ คุณเบิ่งปลาบ่อนปลาเฮาลงได้บ่บางทางคุณ
ได้
ปลาหลายอีหลี เขาเจ้าคือใส่อันด่างใส่หยังไปแล้วมันคือบ่ลดให้เขาเจ้าแล้ว ก็ดีแล้วล่ะว่าเนาะปลาบ่บก เที่ยแรกเด้อนี่ที่ลงมาพี่เนาะ ทันได้ลงมาจักเที่ยอยู่ แต่เก่าบ่เคยพลาดปลาคอนะ อยู่ไสล่ะปลาคอตุ้มตุ้มตุ้ม อุ้ย
พู้น
ตื่น ว่ามันปลาคอ
มันน้อยๆเด้อ
ว่ามันปลาคอ
เฮ็ดตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เออปลานางฟ้า
เอาอีกบาทหนึ่งอีกบาทหนึ่ง
เอาบ่ใส่ของบ่
เดี๋ยว
ปลาคอมันก็สิอยู่ในจั่งซี้แหล้วนี่เนาะ
มามา
ปลาคอมันก็อยู่ในอุ้มในหยังแม่นบ่ แม่แตนเลาบอกให้ไปเบิ่งอันนั้นเดะล่ะเราบ่ไปบ่
ผู้ไทย เบิ่งไสเบิ่งอิหยัง
เบิ่งศาลเจ้าปู่น้ำกำลังลงว่าซั้น
บ่ ที่นี่ก็ได้อยู่ดอก
หยิบเอาอย่างละตัวเออ
อยู่นี่แฮ่งตัวใหญ่
อู้พู้นน่ะพี่น้องได้ยินบ่เสียงปลาไล่กัน มานะตามมาพี่เอาบ่บ่นั่นบ่ งมอันนั้นไว้
อยู่นี่แฮ่งตัวใหญ่ตัว
จักแล้ว เฮ้อ
ไป
ยับมาเทิงๆล่ะพี่น้อง ที่ลงได้บ่ อู้ได้พอดีเลย เลิกอยู่บ่โอ้ยบ่เลิกเด้พี่น้อง
พอดีพอดี
อือ ถ้าเบิ่งบาทแรกโลด โพงพางสะนางโพงนี่ นั่นเด้บ่อนละตัวหนึ่ง ปลาหยังล่ะ ใส่ล่ะ วายอยู่ใส่ปลา เอ้าปลาไปใส่หมดพี่น้อง
ตื่นไปแล้ว
ข้าวมุ่นเหรอ เอาว่ามันสิโพงพาง บ่ปานใดเดะนี่
นี่ต้องใส่แล้วก็ได้แล้วเนาะเบิ่งเคิงปานนี้
เราบอกให้ขึ้นไปไสก่อเราว่า
ก็สิยื่นลงพุ่นตัวสะดุ้งแล้ว
เราบอกให้ไปป่าไผ่แหมป่าไผ่อยู่ไส
นั่นป่าไผ่
บ่แม่นเราสิขึ้นไปทางพุ่นล่ะ เอาแม่นหยังล่ะปลาคอบ่
บ่ อุ๊ย ของด่าง ของด่างมากพี่น้อง
ของด่างปลาพร้อม
เออ ปลาพร้อม
ปลาคุยล่ามเลยนะ ก็จะยืนโอ๊ยมันสิหยับบ่
บ่อีกบาทหนึ่งก็ยับเลย
มันสิไปของของเพิ่นอีกบ่ซั่นเดะ
ของก็ขอถึงตัว
มันติดหลังบักปลาพร้อมเด้เมื่อกี้
มันติดหลังปลา
มีนาเมษาปล่อยอันนั้นเฮ่ๆลงไปหั่นเนาะ
มา
ลู่ทางเอาปลาเรา มันบ่ค่อยหลายยกอีกเทื่อหนึ่ง พู้นแหมมันคือจั่งปลาหลายแท้
คือจั่งมันก็ย่างทันได้ได้มันเลิก นอกจากสิเอาตั่งมาโยก ได้อยู่ตั่งน่ะ
อิหยังสะดุ้งคือติง
โว้
อุ๊ยคืองามแท้
โอ้
ปลาอีไทยเหรอปลาอิหยัง
เอาอีกบาทหนึ่ง
เอาอีกบาทหนึ่งบาทหนึ่งสองบาทละ ปลาอีไทยอีหลีพี่น้อง บ่มันต้องเห็นโนนอยู่นี่เนาะแต่เก่ามันสิมีโนนอยู่นี่แม่นบ่ มันจั่งสิลงไปได้จั่งซี้บ่ หรือจั่งใด
แต่โนนเพิ่นน่ะก็ยังยืนบ่ได้อยู่
บ่ที่จริงน้ำมันตื้นๆหนึ่งแต่ว่ามันลมบวกลมหยังมันลมขี้ตมบ่แม่นลมบวกลมขี้ตมมันเพียงพี่เพียงหัวเข่าพี่แหม บ่ถึงยกได้อยู่ย่างยากไม่มีแฮ่งสิย่างยากแล้วไม่มี
มันต้องรุ่นพู้น12ศอกมันลง
ยายทองเหมาเบิดแล้วคันยายทอง
แต่บ่ถึงกับใกล้ๆบ้านเราเดะล่ะมันลงก็ได้อยู่ลงเล่น ลงหัว บ่ได้อิหยังเนาะ
ยกให้พี่น้องเบิ่งทีละตัง
โอ้
โอ้
โอ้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 
เยอะๆๆเอาอีกบาทหนึ่งคืออยู่พี่น้อง หุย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  พี่น้องผมว่ามันปลาคอ กระสูบจุด ว่ามันปลาคอบ่แม่นเอาเทบัดนี้ เอาอีหยังล่ะมาขัดอันนี้บัดนี้เอา โอ๊ย กินลงกินจุด แสดงว่าปลาหลายอีหลีพี่น้อง มานี่ ยังอยู่ในอุ้มแห่งหลายยุ่มยิมยุ่มยิมอยู่ใครอยู่มันอยู่กลางสะดุ้งน้องมันเนาะมันอยู่ขอบนี้เรียบร้อย
ได้
ก็สั่งก็ลองมึงจักบาท2 บาท เอาขึ้นบ่ได้เรื่องสิบ่
ว่า
มองใดสันเราเอา
ก็มองนี่ล่ะทำไมถึงสิลงบ่ได้วะ
แสดงว่าเราลงไปในหันบ่
นี่ห้อยเราจกอยู่นี่
เอออีหลี โอ้บ่เรายืนเทิงนี่ล่ะแม่นบ่แต่ว่าเราเอานี่ค้ำแม่นเนาะ
แม่น แต่เราเฮ็ดบ่ได้คือเลาติล่ะ
ก็ลองลงไปเบิ่งดูมันเลิกส่ำใดคันเลิกเกินหัวเข่าบ่ต้องลง นี่ยกบ่ขึ้นน่ะนะความหมาย มองนี่ล่ะมองเราได้ไปอีแปงบ่ล่ะวะ มันสั่นทีหลีเลยบ่
อืม
โอ้
ไปแล้วพี่น้อง
เหลือบ่
หยังคืองึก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 
บุ้ยนางฟ้านางสวรรค์
เอาตักซะก่อน
ของเดซันของเขาในว่างของเอาถือไว้ เอาไปไทยคือหลายแถบปีนี้ไหม ไปไทยหลายๆพี่น้องได้ไปไทยแล้ว ใส่นกเขาได้อีกแล้ว
เลิก
ได้ปลาซอยนกเขา
หุ่น
มันขึ้นไปได้อีกบ่ล่ะเฮาอะ
เออเฮาสิไปได้
บ่ได้ดอกหม้องนี้มันสุดแล้วดิว่าซั่นก็สิได้ย่างข้ามไปทางไหนบุแล้ว
พูดแล้วอ้อมพุ่น
ปาดหอยจูบหลายๆเบิ่งหอยจูบพุ่นน่ะ
ไปแล้ว
ปลาหยังล่ะ
ตื่นไปแล้ว
อยู่บ่หึ อุ้ยแสดงว่ายายทองเราสิได้แต่นางฟ้านางสวรรค์เลยเนาะ
บ่ได้ไปแป้งนี่ล่ะเราว่า
บ่แม่นเว้าถึงอยู่นี่มันปลานี่หลายแม่นเราก็สิได้อีนี่หลายส่วนหลาย อันนั้นก็สิเป็นปลาปลายมานะ หลายๆก็สินางฟ้าเนี่ย เห็นเขาเจ้าไล่แต่โดนแล้วเด้ลองแต่โดนแล้วเด้อันนี้เขาเจ้าได้บ่ฮึได้แล้วปลาใหญ่บ่
ได้ ผู้ละ20 30โลพุ่นเนาะ ปลาบักนาด
บ่แต่ว่าตัวนี้มันคือจังปลาหลายคือเก่าอยู่นะแม่ ว่าจังได๋
ตอนเขาเจ้าได้หลายๆเราก็บ่มายกเนาะ
มันก็เลิกอุบาท
20-30 โลพู้น เจ้าได้ไหม
หมดแล้วมั้ง
ว้าว เอาอีกเที่ยหนึ่ง
เขาสิยับไปไสเอา
ปลาติดบ่เนี่ยงับ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือจมคักแท้
บ่สะดุ้งเต็ง
แม่นอยู่บ่
แต่หมายถึงว่าก่อนสะดุ้งเต็งมันงับๆๆ
ฟอร์มนั่นคือกันอันนั้นก็เบิ่งคือกันงับๆๆอยู่ แสดงว่ามันตีส่วนนั่นนะ มันเป็นแนวดึงสะดุ้งบ่หรือเอ้ยแนวดึงด่างบ่หรือหยัง
แม่น
เพราะว่าเหลียวเบิ่งตารางก็ดึกๆๆๆสั่นเลย
เห็นบ่
ดึกๆๆบ่
แต่พี่น้อยเลาบ่ใส่จั่งซี้
ไปหยัง
อีพ่อเลาสิใส่จมไปนำนั่น
อุ้ย
เลาบ่ใส่โอ้ปลาใหญ่
เอานกตัวนั้นตกน้ำเฮ้ย
สะโดใหญ่
เอาขึ้นได้เสย สะดุ้งใหญ่เขาสะดุ้งซั่นบ่
บ่มันบ่อนอยู่น่ะ
อย่าสว่าเถาะ
สะโดใหญ่
เดี๋ยวอีหยังล่ะตัวนึงสองตัวสองตัว นางฟ้ามาอีกแล้ว
ไปยับ พี่น้อง บ่มีปลาน่าตื่นเต้น
ย่างหาหม่องไหลเลยสิมืดซื่อๆเนาะเฮาก็ได้ แต่ว่ามันก็เป็นแต่มีปลาซุหม่องนั่นล่ะ มีปลาคอจักตัวไหนวะเนาะ แต่ว่ายังบ่อยากได้เด้ปลาดุ
ตีล่ะ
เออ ปลาติดด่างเพิ่นติ
อืม
อันนี้ได้ติดบ่นี่เบิ่งกันหน่อย
งับๆๆ
คือกันเนาะโอ๊ย อุ๊ยอันนี้ติดแฮง ปูนจนป้อมสิจม ปลาหยังล่ะ
ปลาขาวหน้า
ปุ่นนี่ตัวนึงเอาอยู่บ่ ปลาขาวนาพี่น้อง โอ้ ซักหัวปลา ซักหัวปลาขาวนา ประสูติ น้ำลงก็นี่ปลากระแยงเนาะโอ้ยเอาแม่เอาแม่นั่นปลาคออีหลีบ่
ยัง ปลาโด
วายก็ว่ามันปลาคอ พี่น้องเอ๋ย มาอยู่ปลาคอยังคือสิวืดวาดแท้ กี่ผูงลืงอยู่
งอมันขึ้นฝั่งก่อนเลย
งั้นตายเหรอ ถามหาปลาคอได้ปลาโด
มีอีกหลาย
ปลาโดเหรอ เอานกอันนี้มันเป็นอย่างเซินลงน้ำดีๆมันเป็นอย่าง
มันก็จับปลา
บ้านกอันนี้มันบ่ได้สาวเด้มันหัวสักปลาเด้ เอาปากคีบปลาแหมมันบ่แม่นเอาสิมัน เฮ็ดคือเหยี่ยวเด้ ลูกมันมาแม่มันมาซะแล้วเนาะ นั่น
โว้ อีสูดอีสูด
อุ้ย พี่น้อง <laughs> เฮ้อ อุ้ย อีสูตรนี่ตายง่ายๆเลยบ่ต้องเอาขึ้นโคกยาก ข้าหัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยตักยากๆ
นี่ก็ปลาโด
ทีมงานบอกให้ซิดปลาโดขึ้นโคกพะนะ เอาปลาสูลงหันไหนสันเอาลงมา เจ้าตะปลาสู หลุดมือซะเนาะพี่น้องรุ่นเด้อพี่น้องรุ่น จุ้ย ว่ามันสิบ่มีป่าพุ่นเด้ว่าหั่นมาเข้ามันมาอยู่กลางๆสะดุ้งเนาะ บ่โดดบ่ดาวเลยแหม แม่นหยังล่ะ
ของ
ที่
โอ้ยปลาปักเป้า
อุ้ยกุ้งคือหลายแท้ว่ะ มืดแล้วพี่น้อง ย้ายไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มืด แฮ่งมาค่ำแล้วแฮ่งมืดตื่ม เพราะว่าพากันหยับ หาทำเลดีๆให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าป่าบ่อนดีเป็นตาไหนโอ้ยฟังพุ่นเนาะมองอึดมองยกบ่อึดเนาะ มันบ่พุ่น ฟังทางพุ่นไหม
ปลานี่บ่ค่อยมีคือทางพี่
แม่นอยู่บ่ เหอะหลายเด้อทางพุ่น แม่นบ่บ่ล่ะว่าเขาเจ้าลงเหอะกันบ่ปีนี้ บ่ค่อยเห็นเหอะเด้เนาะ
ทางนี้มันมีไม้มีเครือเด้ทางหุ่นบ่มี
ทางพุ่นมันเดินบ่
มันเป็นเดิน
แปลนเอิดเติดปลามันก็บ่อยู่แล้วเนาะ มันหยังล่ะโดดดาวๆ ปลาอีหยัง
อีเด้อ อีเด้อ
บ่แม่นนางฟ้าบ่
บ่
อันนั้นอิหยังขมุน
โอ้ย นั่นแหละ
พี่น้องคือมืดแท้
เจ้าหน้าที่เราสั่น
ที่ยกได้จักเที่ย มันก็พอได้เบิ่งป่าอยู่แต่ว่ามันถึง มืด เข้าเรื่อยๆอยู่แหม มาใส่ปลาคอก็สิบ่ได้อยู่บ่
ได้
เอาลั่น โอ้บ่แม่นนี่เพิ่นอิหยังลั่นบ่ นะ
จัน
จันเพิ่นงับแล้วนะแต่ว่าปลาเขานั่นบ่นะ จันปลาคอแม่นพี่น้อง
อืม ปลาไปใส่เบิด
เสียงปลาบ่อนอยู่ในจานเพิ่น
ใส่ดุน
เด้ยามซะบ่
เดี๋ยวของเพิ่นต่อ สงสัยเพิ่นสิอยากกิน
หม้องนี้มันเดินโพดบ่คือบ่มีปลา
อืม มาเอาเบิดละมั้ง
เออ ลงได้บ่ล่ะพี่น้องหม้องนี้คือทุลักทุเล
เอา
ก็ยังว่ามันคาเด้ คาทางนี้คาทางพุ่นคาซุหม้อง
ค่ากับค่า
เอ้าปิดคลิปหม้องนี้แล้วพี่น้องมืด
ไม่เลย
อุ๊ยแต่ว่าเป็นตามีปลาแท้ว่ะเนาะ
มันก็ลงได้ยากมาก ปุ่นปลาถือขึ้นมา เงียบเงียบเลย
โอ้ยปลาน้อยดอกมั้ง ปลาใหญ่คือสิอยู่จั่งซั้น
อ่านพี่อยากฟังโอ้ยไปละ
อุ้ย เหลืออยู่นั่นเด้อุ้ยหลายอยู่
อู้หู
อุ้ยอยู่อู้อู้อุ้ยพี่น้อง
หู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 
ถือมองแล้วแต่ว่ามันเห็นทุลักทุเลแท้ อ๋อ อุ้ยอันแนวลากอันนั้นตัวนั้นนั่นแหมเป็นห่วงลากของคือจังของไอ้ย่าแหม
ง่วงอยู่ไส
นั่น อู้ยพี่น้องมาถึงมองแล้วแต่ว่ายกยากยาก เอาพอดีแหละอีกจักบาทหนึ่งสิได้ปิดคลิปพี่น้องเอ้ย มืด บ่ได้มาเคลียร์พื้นที่ก่อนที่เราสิลงเนาะ เอาหนีจากไม้นี่บ่ได้บ่ไม้
เออฟังมัน
ค่าไม้คือเอาบ่
เสียเวลา พอมายกเหรียญอยู่ ตอนนั้นปลาบางหน้ามันยังหนาๆอยู่เนาะบ่จักพากันมายก
น้ำมันไหลบ่แม่นบ่
บ่ส่ำนี้ล่ะเขาเจ้าเอา
จักแล้วบ่กล้าลงอุ้ยผมคุณแม่ ป้าไปยกเบิ่งปะ ปิดคลิปแล้วเฮายังไปยกพุ่นพูนแต่ว่ามันสิลงได้บ่ล่ะเนาะบ่ถึง หาหม้องลงได้บ่คุณเพราะว่ามันเป็นเหอะเป็นหยังได้หม้องหั้น เป็นอุ้มเป็นหยังสิแหมเป็นตะแลนดีแม่ปลาแม่ หึอยู่ขอบอีกแล้วอู้
มันหยังมันหยัง
อุ้ยอุ้ย
หยังพี่น้อง
อุ้ย อู้ อุ้ยปลาอีแปงคือหลายแท้เอาอีหยังพวกนี้คือหมานแท้พี่น้อง ปลาอีแปงจักตัวน่ะหลายดิ1 2 3เป็นจุ่มปุ่มเลยพี่น้อง
บัว
เห็นบ่มันเป็นลวดสนิมมันบ่ออกจากเทียเลยนะ เอาอีกบาทหนึ่งพี่น้อง มืดแล้ว สิพากันย้าย แต่ว่าสิยกต่ออยู่ดอกปิดคลิปแล้วก็สิยกต่ออยู่ บ่ถึงได้บ่ก็สิได้อยู่แต่ว่ามันมืด คันถ่ายต่อคือสิบ่ไหวพี่น้อง ได้ปลาให้แมวแล้ว ได้ปลาไปให้ยายร่องแล้วยายร่องก็ไปให้แมว เอาอีกแล้วอีกแล้วไม่หยังล่ะ
มันหยังมันหยังมันหยัง
ไม่หยังล่ะ
อยู่ขอบแหม
อยู่ขอบเต็มเลยปลาหยังล่ะ
ปลากระเดือด
บุ้ย ปลานางฟ้าพี่น้องหลายครับ เอาแสดงว่ามันอยู่น้ำอุ้มกันยังวะ หลายครับแสดงว่าเขาไปอุ้มหนาแห่งสิหลายเนาะ ยี่เด้ ปลาอันนี้มันมักอยู่น้ำอุ้มน้ำหยัง มันเอาไว้ทะลบไปทะนอน
เอา เจ้าก็เอา
มันหนักปลาดูมันมีตัวดูตัวหนึ่งอยู่เนี่ย นะ
เอาได้พี่น้องทำแล้ว
โอเคพี่น้องค่ำแล้ว อ๋อพี่น้อง <laughs> ยับใหญ่เรื่อยๆจนค่ำ บ่โดนก็จะว่ากันนะครับแต่ว่าเขาเรื่อยๆอยู่ คันบ่ติดว่าค่ำก็สิถ่ายอีกอยู่มันมืดไหมพี่น้องแต่ว่าปลากับเขาเรื่อยๆอยู่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งบาทสุดท้ายทะลุนบาทสุดท้ายไปน้องกันครับพี่น้อง ปลานางฟ้าหลายๆ สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ไปรุ่นปลานางฟ้าน้องกันพี่น้อง อยู่ไก่อุ้มมันหลายอยู่หรอ แต่อยากได้ปลาคอนะ
อุ่น แตกอด
เอาไม่ยังล่ะเสียงเอียงอยู่ใส่
แป้งน้อย
อุ้ยหูหูโด
โอ้โห
อีแปงไง
แป้งอีแป้งอีแป้ง
เอาปลาอีแปงเขา มองนี่มันเป็นมองปลาอีแปงตีพี่น้อง
ใส่ปลาอีแป้งไงเลยบาดนี้
จับเอาเลยจับเอาเลยก็ได้ ปลาเกปลาเกแม่แตนตัวนี้
พี่น้อง
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ตัวหนึ่งอยู่ทั้งคุณแม่สิลงมาแม่
ใส่
อุ่นไปแปง เอาโอเคพี่น้องเอามาใส่
ยกดินอยู่นี่ละ มันเข่าอยู่
เยอะท่านได้เท่อยู่พี่น้องเอ้ย มืดแล้ว